ผมสิบตำรวจเอกนิติราชสุรัตน์ ตำแหน่งผบ.หมู่ป้องกันและปราบปรามสน.พระราชวังมีสายลับหนึ่งคน
คุณตำรวจกำลังนัดแนะกับสายอยู่เพื่อเข้าจับการพนันอันไหนแผนว่าไงว่าไปคุณสายลับ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปแกล้งเล่นกับมันถ้าได้หลักฐานจะแล้วผมจะโทรบอก แต่ผมไม่โทรนะ พี่อย่าเพิ่งเข้าเด็ดขาดเลยนะแสดงว่าหลักฐานยังไม่พอ
ดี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 
อย่าลืมนะถ้าผมไม่โทรบอก
โอ้โหเทถูกต้องแผนดูรัดกุมดีครับตามนั้นเลยถ้าไม่โทรอย่าเข้าเอ้ารอ
ห้ามเข้าเด็ดขาด พี่เข้าเลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวดิมันยังไม่โทรมาเลยอ่ะ
รอมันก่อนก็แผนเขาเป็นงั้นเอ้ารอต่อ
พี่มันนานแล้วนะพี่เข้าเลยไหม
เฮ้ยไม่ได้มันบอกว่าเดี๋ยวมันโทรมาก่อนเดี๋ยวไม่เข้า
รอ และรอ
ทำอะไรอยู่
และรอ
เป็นไงล่ะ64เอาเจ้ามือกินเรียก
โอ้โหมันกำลังกินมันเป็นเจ้ามือด้วยครับมีหน้ามันไม่โทรตำรวจจับก็อดสิโอ้โหดูมันเล่นได้แถมมีตำรวจเฝ้าให้อีกเอา
โอ้โหดวงกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้นกินอีกแล้วนะครับต่อเลยต่อเลยต่อเลย
โอ้โห กินเพลิดกินเพลินอยู่เลยมันไม่โทรหรอกครับ
อุ้ย นี่มันนานไปแล้วนะเนี่ย ไหนลองโทรหามันดิ
ใครโทรมาวะ
นั่นถึงกดสายทิ้ง
มาเลยเวลานี้
เฮ้ยมันตัดสายทิ้งว่ะ
พี่ลองไปดูมันสักนิดนะพี่
ไป
เอ้าดูซะเป็นไง
พี่เอาไงดีพี่
เร็วช้าเลยไป
น่าจะชาร์จตั้งนานแล้วล่ะพี่
โอ้ ข้าไม่เกี่ยวพวกเองโดนตำรวจจับอ่ะช่วยแล้ว
ไอ้คนละเองนั่นแหละด้วย
ช่วยอะไรครับผมสายครับ
เองอะไม่ใช่สายเองอะเจ้ามือเลยเจ้ามือโดนหนักหนักเลยอะหนักหนัก
เจ้ามือ
เออ
โอ้
ไป เอาให้หนักเอาให้สาหัสแหมแผนดีพอได้หน่อยอะลืมตัวคุณตำรวจบอกพวกมันไปเลยว่ามันเป็นสายด้วยแล้วเตรียมล้างเลือดในห้องขังเลยนะโดนแน่ๆ
3 ชั่วโมงก็ยังไม่โทรมาตั้งวงเล่นการพนันตรงเข้าไปจับสายลับของกลางมีพวกอุปกรณ์ไฮโลอยู่ถูกแสน
ขอขอบคุณสิบตำรวจเอกนิติราชสุรัตน์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.พระราชวังเจ้าของเรื่องไม่โทรห้าม